ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ วันนี้เรามาที่วัดพุทธในมาเลเซียนะคะ เนี่ยวันนี้มีกฐินนะคะที่มาเลเซียก็มีกฐินนะคะ ที่พวกเราชาวพุทธนะคะ อยู่ที่ไหนก็ทำบุญได้ อ่า มากับบอสนะคะ เจ้านาย พามาทำบุญพระ พระอาจารย์จากประเทศไทยนะคะ เนี่ยที่วัดที่เรามาประจำประจำนะคะ วันนี้สานุศิษย์นะคะมาร่วมกฐินด้วยกันนะ พระพุทธชินราช หลวงพ่อโสธรพระศิวลี พระแก้วมรกต และ เจ้าแม่กวนอิมนะคะ นี่คือศาลา นี่นี่ต้นกันของเรานะคะ ต้นกฐินต้นกันของเรากำลังเสียบกันอยู่
ไม่มาหลอก
เจ๊เอาใหม่ไหมหันมาเห็นไหม
ใต้หนีบกันก็ได้ล่ะ
เออออก เอามาเอามาพี่ไม่ เอาใส่ ใหญ่เฮ็ดไว้เมื่อคืนน่ะนะไม่ไม่
ผู้เดนนางยางเต็ม
ไม่ยาวนะ ต้นกฐินมาลง โอ้มันบอกพอ ไม่ยาวพี่ใหญ่
มีดมีดอยู่ไสฮะ เบอร์มีดอยู่ไหน
แดงๆที่เห็นนะคะ เป็นเหรียญสิบนะคะเป็นเป็นแบงค์สิบนะเป็นแบงค์สิบมาเลเซียนะคะ ก็ค่าเงินก็จะเท่ากับประมาณเจ็ดสิบห้าบาทไทยกว่าๆนะคะ ประมาณนี้ อ่า แบงค์ โตขึ้นมาก็จะเป็นแบงค์ยี่สิบนะประมาณร้อยห้าสิบบาทไทย แบงค์ห้าสิบนะคะประมาณสามร้อยกว่าบาทไทย แล้วก็ แบงค์ร้อยนะคะ แบงค์ร้อยก็จะประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทไทยค่ะ ไม่ยัง
ขอใหม่เพิ่น
จะเริ่มพิธีแห่กฐินแล้วนะคะ
លុបណាមកថាមើលឃើញមុខ นาง ดาว นาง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 
ไปมาไปมา
โอเค ขบวนเคลื่อนแล้วค่ะ
เอาพี่หนูนามันอ่ะ
แบกบุญนะ แล้วนะคะ ต่อไปเป็นพิธีถวายพระไตรค่ะ
然后坐好刚才的一排一排，等。
บ่ต้องนับเงินบ่
กดน้ำก่อนนะใครใครใครเลือกมากดน้ำก็สมบูรณ์
อ๋อ อ๋อ ไปก็ กรวดน้ำนะคะ กรวดน้ำ สาธุ สาธุ สาธุ